นับตั้งแต่วันนี้ที่ท่านเห็นคลิปเป็นต้นไปเริ่มเลย สำหรับกล่องเสือกวัยรุ่น H2 Action สวัสดีรุ่น ได้เวลาแล้ว กล่องเสือกอยากจะแจกตอนนี้ได้ไหลไปสู่ dealer ผู้บริการทุกทุกท่านแล้วนะครับก็ นับตั้งแต่วันนี้ที่ท่านเห็นคลิปเป็นต้นไปเริ่มเลย สำหรับกล่องเสือกวัยรุ่น H2 นะครับเป็นกล่องเล็กๆน้อยๆที่ขอบคุณลูกค้าในปีแล้วนะครับแล้วก็ฉลองแชมป์ด้วยและเดี๋ยวมาดูกันว่าในกล่องมันจะมีอะไรบ้างกติกาเป็นไงกติกาคือถ้าคุณซื้อสินค้าครบ ห้าร้อยบาทคุณจะได้คูปองจากร้านค้านั้นๆหนึ่งใบ นะครับแต่ถ้าในห้าร้อยบาทเป็น pattern ของ H2 ล้วนๆคูณสองเป็นสองใบนะครับแล้วถ้าถามว่าคูปองอยู่ไหนเดี๋ยวให้ตัวแทนจำหน่ายทำเอามาใส่กล่องนี้ไว้นะครับแล้ววันที่สิบกุมภาเรามาจับแจกกันส่วนตัว pattern ของกล่องเสือกเฮงสุพรรณเนี่ย นะครับของ H2 เนี่ยสิ่งแรกเลยที่ผมจะจัดไปให้เลยคือรางวัลใหญ่เลย ขาดไม่ได้เป็น วัยรุ่นป้ายเหลืองเน่ ตัวสแตนเลส คอไทเทเนียมชุดนี้ก็ราคาเฉียดเฉียดหมื่นบาทเนี่ย เป็นรางวัลใหญ่หนึ่งรางวัล ทุก dealer สิบกว่าท่านก็สิบกว่ารางวัลนะครับตามด้วยของมันคู่กันที่ก่อแน่ อ่ะ วัยรุ่นป้ายเหลือง จัดให้ตรงรุ่นนะครับรุ่นไหนก็ได้เอาไปสองใบแล้วกันถือว่าเป็นรางวัลที่หนึ่ง วัยรุ่นป้ายเหลืองไทเทเนียมดอกที่สองให้เบาะอีกสองใบนะครับ ส่วนรางวัลย่อยลงมาผมมี H2 Wax นะครับสำหรับ H2 Wax ตัว ตัวที่นายเห็นในรีวิวแล้วกันนะครับ โคตรเงาอ่ะโคตรลื่นกับพร้อมผ้าอีกสิบชั้น แล้วก็ H2 Wash นะครับน้ำยาล้างคราบที่เราตั้งใจทำเลยอีกสิบท่านเป็นไงนี่คือ pattern เบาะเบาะจากเฮงสุพรรณแล้วกันครับ สำหรับของแต่ละหนึ่ง dealer จะมีของรางวัลทั้งหมด ยี่ ยี่สิบสามชิ้นนะครับแทนคำขอบคุณและระหว่างทางเพื่อนเพื่อนพี่ๆที่นั้นๆเขาจะร่วมกิจกรรมอะไรด้วยไปจัดหนักจัดเต็มฉลองปีใหม่ฉลองตรุษจีนกันได้เลยนะครับด้วยความปรารถนาดีจากวัยรุ่นป้ายเหลืองเฮงสุพรรณสวัสดีครับ เฮ้ยเดี๋ยว ไหนๆเราก็โตกันมาด้วยกันแล้วจะลืมอันนี้ได้ไง วัยรุ่นป้ายเหลืองพัดอายอีกห้ารางวัลตรงรุ่นแคมชาร์จเฮงสุพรรณเงียบลื่นทนทุกอุณหภูมิจัดไปให้ด้วยเป็นยี่สิบแปดชิ้นนะครับแล้วเจอกันลุย